指揮官様、ごきげんよう。問題があれば私にお任せください。
ปีเวเราผู้การทุกท่านนะครับอยู่กับผมนะครับตรอมนะครับในการ HardtobTV อยู่กับเรือ Yorktown นะครับผม เช่นเช่นก่อนเลยนะครับทีมครับมีไอครับเรือเรือบรรทุกเครื่องบินทีมละหนึ่งลำ battleship เรือประจันบานทีมละห้าลำ cruiser เรือลาดตระเวนทีมละสามลำ และ destroyer นะครับเรือพิฆาตทีมละสามลำนะมี tier แปด เก้าและสิบเนาะเราเป็น bottom tier เจอกับ Yorktown กันเอง โอเค เริ่มมานะครับเราจะมีเอ่อพูดข้อดีก่อนเลย เอ้ยไม่ดิเดี๋ยวขอตรงนี้ก่อนเริ่มมานะครับทุกคนจะแปลกใจนะว่าเอ้ยเราจะเล่นอะไรดีปกติคือหลายคนเนาะจะเล่นเครื่องบินที่เร็วถ้าเป็นเซฟฟิลินก็จะใช้เอ่อ เอ พี bomb เนาะเพราะปกติแต่ถ้าเป็นเรือทั่วไปเนี่ยก็จะใช้เป็น rocket อะไรงี้ถ้าเป็นคางะเขาจะเป็นก็ bomb เหมือนเดิมอืมเพราะว่า rocket มันแทบไม่ไม่มีประโยชน์อ่ะ โอเคแล้วคราวนี้ Yorktown เล่นอะไรดี rocket หรือ bomb ดีถึง bomb จะเอ่อถึง rocket จะเร็วแต่การโจมตีมันจะไม่ค่อยมีเอ่อถ้าหากมุมมันไม่ได้มันก็ไม่มี damage เลยเพราะว่าเข้าตรงๆอะเนาะ ซึ่งเราจะเดินเดินไปปาดหน้าอย่างเงี้ยเราจะแบบเสียแต่พอเป็น bomb เนี่ยมันจะมีโอกาสที่เดินเข้าด้านหน้าก็ยังทำ damage ได้ดีกว่านั่นเองนะ ก็เลยแนะนำว่าหยิบ bomb ดีกว่าครับผมถึงแม้ว่าจะช้าในช่วงท้ายแต่ตอนแรกก็เร็วอยู่ดีเพราะว่าเรามี jet boost เนาะ Yorktown มาเปิดเครื่องบิน fighter ครอบอามางิไว้เนาะเดี๋ยวดูนะครับผม สิ่งที่ไม่ต้องกลัวเลยก็คือแน่นอนครับเดี๋ยวมาพูดข้อดีเลยเนาะ drop bomb ไปได้หกลำก็ pen ห้าเนาะไฟหนึ่งเจ็บหนักนะครับผมมีเรือยิงเราก็คือ
光はまだ遠く。
เอ่อ วิคอนซินนะ อ่า snipe กันเลยเริ่มเริ่มกันไม่เป็นไรครับผม เดี๋ยวค่อยเอาคืนนะ โอเคข้อดีครับผม Yorktown นะครับหรือสายทางด้านเอ่อเอ็กเซกเนาะ เปิดเครื่องบิน fighter ครอบหัวนะครับผมเก็บ Yorktown ไว้เลยครับผม เครื่องบิน fighter ไปแล้วครับผมตามไปแล้ว เป็นที่เรียบร้อยนะก็จะเกี่ยว ได้มาห้าลำนะครับผม หมดเลยนะ โอเค สาย เอ็ก เอ็ก นะครับผมก็จะมีเครื่องบิน Tactical อยู่สอง สองชนิดนอกก็คือ bomb กับ rocket คราวนี้มันก็เลยเป็นข้อดีคือคุณสามารถที่จะเล่นได้แบบไม่ต้องกลัวว่าเครื่องบินจะหมดหรืออะไรเพราะว่ามันโจมตีปุ๊บมันก็หมดเลยใช่ไหมแล้วก็ ก็ต้องรอรีอีกรีปุ๊บก็จะกลับมาครบ squad ต่างจากเครื่องบิน standard ที่ Restoration เนี่ยมันจะได้ต่อหนึ่งลำ แต่ของ Tactical เนี่ยคือ Restoration หนึ่งครั้งเนี่ยมันจะ per squad แล้วก็โจมตีหนึ่งครั้งหมดนั่นเอง นั่นหมายความว่า พวก fighter อะไรเงี้ยไม่เป็นปัญหา เพราะตราบใดที่คุณโจมตีได้ คุณก็มันก็เสียไปอยู่แล้วมันไม่ได้กลับ ต่างจากพวก เอ่อโซเวียตเนาะอ่ะโจมตีจัดแลนไปนะดูครับผม pen ห้าครับผมไฟสองนะแปดพันแปดนะอ่ะแล้วพอตีปุ๊บเครื่องบินก็กลับ ขึ้นท้องฟ้าไปแล้วก็ไปเลย เพราะงั้น โดนโจมตีหรือโดนเก็บหลังจากที่เครื่องบินเราโจมตีเสร็จแล้วไม่มีประโยชน์ คือไม่มีประโยชน์เลย เราเสียในระหว่างที่เราโจมตีไปแล้วอะหลังจากตีไปแล้วดิอ่ะกดตีปุ๊บ drop ทุกอย่างแล้วแล้วเราเสียไม่มีปัญหากับเราเลย ทางนั้นได้ไปได้ ribbon ไปเชิญไม่ได้ช่วยอะไรแล้ว ไม่ได้ช่วยให้เครื่องบินเราน้อยลงด้วย ไม่ได้มีผลเลย เว้นแต่ถ้าเป็นเครื่องบินธรรมดาอย่างตอร์ปิโด นั่นเองนะ ซึ่งเพราะงั้นเราก็ควรระมัดระวังเมื่อเราใช้ตอร์ปิโด เราก็ควรรู้ว่า fleet ไหนเป็น fleet ที่ Yorktown เล่นง่าย อะไรอย่างนี้นะ นี่คือข้อดีของ Yorktown เนาะส่วนเรื่องเอ่อ smoke ผมจะไม่พูดแล้วกันเนาะว่ามันดีหรือไม่ดีนะ อ่ะ ต่อมานะครับผมข้อเสียเนาะคือ Yorktown นะ ถึงแม้ว่าตอเนี่ยจะเป็นสี่ squad squad ละสองลำในการโจมตี per attack เนาะแล้วก็ ข้อดีอีกก็คือ ลำละสองลูก แต่ damage ไม่เยอะนะ น้อยมาก น้อยมากเลย เมื่อเทียบกับเอ่อ Hornet ด้วยอ่ะเนี่ยโจมตีไปสี่ลูกอ่ะได้แค่ประมาณเกือบแปดพันเองอ่ะน้อยมากเลยนะเอ้ยไม่ใช่เกือบแปดพันแปดพันกว่าสี่ลูกแปดพันกว่าก็ตีเป็นเหลือสองพันสองอ่ะต่อลูกอ่ะ น้อยจริง น้อยจัง น้อยมากอ่ะ สังเกตง่ายๆเมื่อกี้ตอนตีโจมตีครบสี่ลูกเนาะในการโจมตีครั้งที่แล้วอ่ะ มันจะได้หกพันกว่าๆแล้วก็มีพันเก้าเศษๆมาด้วยอ่ะตีอ่ะหนึ่งหนึ่งลูกได้แค่พันเก้าอ่ะ ต่อเลยเป็น damage ที่จริงๆมันเป็นอาวุธหลักของสายนี้ แต่ เอ่อ Yorktown เนี่ยจะเป็นข้อยกเว้นก็คือคุณต้องเล่นแบบ กว้างแบบกว้างเลย ประมาณนี้ ไม่เป็นไรครับผม ไม่ใช่ปัญหาแล้ว เพราะว่าเรามีเครื่องบินเรา เอ่อ ไม่จำเป็นต้องกลัวว่าจะหมดเนาะเว้นแต่ต่อ อืม bomb ก็ damage ไม่เยอะแต่ก็เป็นมาตรฐานครับไม่เป็นไรอย่างน้อยเซตไฟเนาะแล้วก็ damage หลักอยู่ที่ rocket เพราะงั้นก็ตอนใช้ rocket ก็หามุมดีๆนะ ส่วน bomb ของ Yorktown เนี่ยจะเน้นโจมตีจากด้านข้างนะ pen เจ็ดนะผมได้มา เก้าพัน กว่า แต่ไม่เซตไฟอันนี้น่าเสียดาย น่าจะ damage control อยู่นะ เพราะผมไม่ทันได้สังเกต บุกมางั้นเราก็จัดไปนะ ห้าวหาญได้แล้วขนาดนั้นเนี่ย drop ไป อ่าดำดิ่งครับ แล้วก็เดี๋ยว drop ตอร์ปิโดดักไว้นะ คุณเธอ repair party นะอามางิ โดนยิงเหลือหมื่นสี่เนาะอ่า สี่ลูกได้แปดพันนะอ่าถ้าโจมตีครั้งนี้ได้อีกสี่ลูกก็ อิ่มๆอ่ะมอนตาน่าปิดไปครับผม เมื่อกี้เยอะอย่างนี้คืออยู่ใน site เนาะเปิด smoke เอ่อเปิดเอเอใส่เราด้วยแต่ไม่เป็นไรละ หยิบ rocket ครับผมมานะเดี๋ยวเราจะไปเล่นมุมอื่นต่อ เพิ่งสังเกตว่าวิคอนซินฝ่ายตรงข้ามโดนปิดไปแล้วนะเออ snipe คน snipe เราไป จากไปแล้ว กะไปหาโอกาสแก้แค้นอยู่ อ่ะ เปิดเครื่องบิน fighter ครอบหัวไว้ครับผม และเจอเยอะอย่างนะเยอะอย่างมานี่คือโจมตีไปนะ โอกาสโดนน้อยนะ rocket ไม่ต้องคาดหวังเลยครับผม ไม่โดนนะ เอบิงไม่ยึด site นะก็โอเคไม่เป็นไร Yorktown ปล่อยเครื่องบิน fighter เข้าหัวอีกรอบนะไม่เป็นไรครับผมเราโจมตีได้เนาะ จะเทไปเลย กลับไปครับผมอย่างน้อยได้หกลำเหมือนเดิมนะไม่เสียหายเลยเลยเพนหนึ่ง นิดนึงครับ เยเกอร์เราโดนเห็นนี่คือจะเป็นอันตรายมากนะเพราะเยเกอร์ไม่มี smoke เนาะก็จะเราก็ช่วยอะไรไม่ได้อยู่แล้ว แต่ไม่มีเรือดีๆแถวนั้นก็ ก็ถือว่าเป็นปลอดภัยของเยเกอร์ด้วย ถ้า Yorktown ไม่ไม่บินตอมนะ Yorktown เขาจะโจมตีปุ๊บแล้วก็กลับเลยถ้าบินตอมก็อันตรายหน่อย เยอะอย่างโผล่มาเราก็ใช้ตอนะ ใช้ตอเล่นกับเอ่อทางนี้ไปเลยนะ อ๋อข้อเสียอย่างหนึ่งของ Yorktown เอ่อสาย Yorktown เนาะอ่ะ เยเยเกอร์โดน Yorktown ปิดไปแล้ว จนได้ครับผม อ่ะข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือ fighter เนี่ยเป็นเครื่องบินเอ่อ อ่า combat fighter อ่ะต่อฮิตหนึ่งนะ อ่า combat fighter อ่ะฮิตสองอีกดีอยู่ combat fighter เนี่ยมันเป็น combat อ่าเป็น fighter ที่ไม่สามารถ detect ได้นะ เอ่อ มันจะ detect ต่อเมื่อมีใครก็ตามอยู่ในระยะของตัวมันเองอะในระยะสองกิโลนั่นเอง มันจะไม่สามารถใช้ระยะเอ่อ air detection ในการ spot ได้ เพราะงั้นจุดนี้ก็อาจจะลำบากหน่อย ก็เลยวิธีก็คือครอบหัวเลยครับผม แล้วก็เล่นเลยนะ
光を見出そう。
ปิดเยอะอย่างเป็นที่เรียบร้อยเนาะ รอทิปปิสเข้า site B นะ อ่ะ ด็อกทาวเปิดเครื่องบิน fighter ครอบหน้าไว้นะ เราก็โจมตีไม่ได้ จริงๆ ถ้ามีเครื่องบิน fighter อีกเราก็เปิดดักไว้นะ เปิดเพิ่มอีกมันก็จะเอ่อเกี่ยวกันแล้วเราก็ค่อยโจมตีได้ มันเป็นข้อดีนะ อ่ะโดนเราเกี่ยวโดนนะ น่าเสียดาย เสียนะ squad นี้ ไม่เป็นไรครับผม ลอสแอนเดสก็โดนเก็บไปนะ นอร์ทแคโรไลนาเปิดเครื่องบินเอ่อ scout เนาะเดี๋ยวเราก็ไม่ใส่ใจครับผม ดิฟต่อหันไปทาง คาโรไลนานะ คาโรไลนาต่อ protection ต่ำนะ เพราะงั้น damage ที่ทำโดยตอร์ปิโดเนี่ยจะได้เยอะกว่าเป็นพิเศษนะ เยอะกว่าลำไหนๆนะ เพราะงั้นก็เน้นโจมตีด้วยต่อไปก่อนเนาะ ได้มาสี่ลูกครับผม เมื่อกี้ดิฟต่อนะ เทปิดโดนปิดด้วยสวัตโตพอตแล้วก็เฟเชอร์ปิดคริสโตเฟอร์ได้นะ ล็อกเก็ตมุ่งไปที่ลอตแอนเดสครับผม คาโรไลนาโดนปิดไปนะโจมตีลอตแอนเดสแทนครับผม แล้วก็หยิบ bomb มานะ ไอ้ตอตอร์ปิโดมานะ damage น้อยนะ เมื่อกี้มุมแย่แล้วก็ยังไม่ได้ full อิมด้วย เรายื้อไว้ครับผม คือโจมตีทางนี้ไปเรื่อยๆเลย ไม่ต้องกลัว เป้าหมายหลักเราครับผม เข้าใกล้ครับผม แล้วก็ดำดิ่งนะ ศัตรูยังไม่รู้นะว่าเรามาใกล้แล้ว เนี่ย เป็นเซอร์ไพรส์ต่อครับผม วักกับ เชนนะครับผม อ่า เพื่อนยิงให้ครับผม แล้วเราก็ ดำดิ่งนะ Yorktown เปิด smoke ไปไม่มีประโยชน์นะ เพราะว่าอาซึมะก็ปิดไปเป็นที่เรียบร้อย รวมทั้งเราเปิดเครื่องบิน fighter ไปด้วยก็ ดูเหมือน Yorktown จะไม่เสียเครื่องบินไปมากนะ เมื่อกี้ สังเกตตอนเล่นนะ คือหมายถึงตอนเล่นเครื่องบินนะ การโจมตีแต่ละครั้งเนี่ย ไม่ใช่ว่าเราสังเกตแค่ในมุมหน้าเรา เฮ้ย มอนตาน่าปิดได้ สวยเลย อ่ะ เวลาเราเล่นเนี่ย เราอย่าสังเกตแค่ด้านหน้าอย่างเดียว เอ่อ หน้าจออย่างเดียว คือเราต้องสังเกต map ถ้ามีเครื่องบินหรืออะไรโผล่มาเนี่ย เราสามารถที่จะเคาน์เตอร์ได้ในจังหวะนั้น นั่นเองนะ ยิ่งเป็นสายของ เนี้ย สาย เอ็กเอ็ก เนี่ย จะยิ่งได้เลย เพราะว่าเครื่องบิน fighter เนี่ยจะลงมาเร็ว แล้วก็เกี่ยวได้ง่าย รวมทั้งจำนวนเยอะ เพราะงั้นตอนลงมาถึงแม้ว่าจะเสียเครื่องบิน fighter ในขณะที่โดน เอ เอ อาบอะ อาบ เอ เอ ไปอะ มันก็เสียประมาณ สองสาม ลำ เทียบเท่ากับเครื่องบิน fighter ของลำอื่นๆเนาะ แต่ก็ยังจะเหลืออยู่ประมาณ สี่ห้า ลำได้ ก็ยังโอเคอยู่อะ อืม เพราะรวมๆแล้วมันจะมีประมาณห้าอ่าเจ็ดลำถึงแปดลำนะ เครื่องบิน fighter พวก Combat Fighter แล้วเมื่อกี้ตอก็ drop ไปได้ Yorktown นะ อันนี้คือใช้ sense ล้วนนะ ใช้ความรู้สึกเลยว่าอยู่ตำแหน่งนั้นแหละ ก็เลยปล่อยไป ไหลไปนะ ค่อยๆไปครับผม อันนี้เราเคลื่อนเรือไปแล้วเนาะ ช่องบาสโผล่มานะครับผม แล้ว Yorktown นี้เลี้ยวหนีเนาะ ซึ่งก็เปิดมุมค่าให้กับเอ่อเพนโตแล้วก็จิกุมะ อ่า line up นั้นแล้วกัน เราก็ปล่อยไปครับ เราเคลียร์ชองบาสแทนแล้วกัน drop bomb ไปครับผม ได้เพนสี่เนาะ ชองบาสนี่คือเราจะ drop ได้ยากหน่อยหนึ่งตรงที่ว่า เรา drop หน้าดักไม่ได้เลย เราต้อง drop ให้เหลือบไป โดนกลางเรือไม่ก็หลังเรือให้ได้ ซึ่ง เรือที่มี Engine Boost เนี่ยจะกะระยะยากครับ เพราะว่าบางทีอาจ Engine หรือไม่ Engine อะไรเงี้ย เราต้องแบบเหมือนแบบต้องดูที่ อ่าปล่องควันเป็นหลัก อาจจะสังเกตยากแต่ไม่ยากขนาดนั้น นะ อย่างเนี้ยคือไม่ได้ยังไม่ได้ Engine นะ ดูปลายปล่องควันครับผม ถ้าควันมันพุ่งสูงเป็นพิเศษอ่ะ อันนั้นนั่นแหละ ค่อยถือว่า Engine แต่เนี้ยคือเห็นไหมครับว่าพอออกจากปล่องควันแล้วอ่ะ มันไหลไปด้านข้างเลย มันไม่มีการพุ่งตรงขึ้นแนวตั้งก็ถือว่ายังได้อยู่
自由のために。
ปิดชัมบาร์ไปครับผมต้องขอบคุณ damage shot ก่อนหน้านี้เนาะที่ทำให้เราเคลียร์ได้ เดี๋ยวเข้า site A แล้วก็มุ่งตรงไปที่เซวาโตพอร์ตเนาะเดี๋ยวเราก็ บินบินละแวกเซวาโตพอร์ตแล้วก็เดี๋ยว ถ้าตีได้ก็ตี ถ้าตีไม่ได้ก็ไม่เป็นไร และอย่างหนึ่งคือเพื่อนก็ spot เราด้วย
エドマロ、少しお疲れですか？
มอนตาน่ายิงไป เซนโตต่อนะ เซนโตได้นิดหนึ่งนะ ดำดิ่งครับผม เก็บนะ เพราะว่าเครื่องบินต่อเราไม่เหลือแล้ว แล้วก็จริงๆระหว่างเล่นน่ะ เราสามารถเอาเครื่องบินต่อเก็บได้เรื่อยๆด้วยนะ ก็คือเหลือประมาณสามอ่าสาม squad อะแล้วก็ไปเล่นได้อะไรเงี้ย ตอร์ปิโด bomber ไปครับผม ทิ้งไปเลย ดูผลงานจากระยะไกลเอาครับ เป็นเอ่อฮิตสองเนาะ คุณเธอเล่นเอ่อเล่นด้วยเร็วความเร็วแหละ ไม่เร็วด้วย ก็เลย ได้แค่นั้น ไม่เป็นไร จริงๆ ถ้าได้ทั้งหมดก็มีโอกาส ไม่ก็ไม่ไม่มีโอกาสดี ปิดไม่ได้ โอเคเพนโตปิดไปนะ แล้วก็จบเกมไปเลยครับผม
勝利が平和をもたらすというのなら、私は。
ดูคลิปจบแล้วเป็นบ้างครับ สนุกไหมครับ ยังไงฝากกดไลค์เพื่อมาช่องของเรา แล้วก็กด subscribe ด้วยครับ เพื่อติดตามผลงานของเรา และอย่าได้ลืมกดกระดิ่งนะครับ จะไม่ได้ต้องพลาดผลงานใหม่ๆของเราด้วย วันนี้ขอตัวไปแล้วไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ